ผักชนิดนี้นะคะ ตำลึงอีกนะ คือไม่ได้มีชนิดนี้เขาจะออกตอนช่วงประมาณ ดูตอนที่เขาบานใหญ่เดี๋ยวให้มาแบบว่าลวก นี่ค่ะ อร่อยมาก ผักชนิดนี้นะคะ ผักชนิดนี้นะคะ มีชื่อว่า ภาษาญี่ปุ่นคังโซนะคะก็คือเป็น ภาษาไทยเราก็คือดอกไม้จีนนะคะ หรือมีชื่อจีนอีกชนิดหนึ่งกันจำไม่ได้นะ ก็ ที่บ้านเราเขาจะกินดอกใช่ไหมคะ จะกินดอก ดอกมันจะเป็นสีส้มๆ เป็นต้นไม้ตระกูลลิลลี่นะคะ เป็นตระกูลไม่ใช่ต้นไม้เนาะ เป็นผัก เป็นหญ้าตระกูล ลิลลี่ นะคะก็สามารถคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะกินต้นอ่อนแบบนี้นะคะ นี่มีต้นกินต้นอ่อนแบบนี้ แล้วก็จะตัดไปกิน แต่ถ้าเป็นบ้านเราเขาจะกินดอกใช่ไหมคะแต่ปีนี้การจะ ลองดูก่อนนะว่า ดอกตุมๆเนี่ย จะลองเอารอดูตอนที่เขาดอกตุมๆนะคะเพื่อน แต่ว่าตอนเก็บไปกินตอนนี้ด้วย นี่ค่ะมีเยอะเลย นี่นะคะ ตัดเอาต้นใหญ่ๆไปก่อน นี่ ตัดเอาสัก10 ต้นพอ นี่ค่ะ ตัดแบบนี้แหละ นี่ค่ะ รสชาติจะ ออกหวานๆนะคะ หวานเลยอ่ะ ไม่ใช่หวาน แบบคล้ายๆ หวานกว่าตำลึงอีกนะ คือไม่ได้มีรสขมของผักป่าเลย ออกจืดๆหวานๆนะคะ แบบว่าบ้านเรานี้ก็เอาไปลวกจิ้มผักได้สบายเลยนะคะนี่ ใครชอบแบบจิ้มน้ำพริกอะไรเงี้ย นะ กินดิบได้ไหม อันนี้ไม่น่าจะได้นะคะ คนญี่ปุ่นก็ไปทำเมนูยอดฮิตก็คือ ต้มแล้วก็โรย ผงปลาคาซึโอะแล้วก็ทำผักทอดนะคะผักทอด ผักชุบแป้งทอดนะคะ รสชาติแบบ ออกหวานๆนิดนึงนะคะ ชนิดนี้เขาจะออกตอนช่วงประมาณ ดอก ดารารัตหรือดอกนาซิซัสเนี่ยนะคะ เขาบานเนี่ยนะคะก็จะออกพร้อมๆกันเลยค่ะสังเกตง่ายๆเนาะ กิโนโตะใช่ไหมพวกกิโนโตะบานปั๊บอันนี้เขาจะตามมาเลยนะคะ ใกล้ๆกันค่ะ ฝั่งนี้ก็มีนะ มีอยู่ทั่วไปค่ะ แบบขึ้นแบบ ทั่วไปเลยนะไม่ได้แบบที่ชื้นที่แห้งที่อะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวนะคะเขาขึ้นทั่วไปเลยค่ะ แต่มันก็จะมีอีกชนิดหนึ่งนะ ที่คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ ก็ได้หลายต้นแล้วนะคะประมาณ10-20 ต้นนะคะเราก็เอาไปกินแค่นี้นะคะเดี๋ยวถ้าเราอยากกินเราค่อยมาตัดใหม่เนาะ นี่ค่ะวันนี้ก็นี่นะพอกินแล้วเนาะ ชิมลางเนาะฤดูใบไม้ผลิค่ะ เดี๋ยวที่เหลือเราก็อาจจะไว้แบบดูเวลาเขาเป็นดอกอะนะเดี๋ยวเราไปทำกินกันนะคะ จะไปกันเลย ฟูกิบานแบบสะพรั่งเต็มที่แล้วเพื่อน นี่ค่ะ ดูตอนที่เขาบานใหญ่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ เป็นก้านออกมาแบบนี้แต่ว่าพอต้นเขาโตนะเราจะกินก้านเขาได้นะก้านนี้นะคะ มาแล้วนะคะ วันนี้มืดๆหน่อยนะคะ เมื่อวานเก็บตอนค่ำก็เลยไม่ได้ทำนะคะ มาทำวันนี้นี่ล้างแล้วนะล้าง แช่ไว้แล้ว แบบล้างฝุ่นออกนะคะ แล้วก็ต้มน้ำไว้เราจะมาแบบว่าลวกนะคะลวกแล้วก็ โรยผงปลานะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นผงปลาคาซึโอะนะคะ แล้วก็โรยซอสญี่ปุ่นโชยุแบบสไตล์ง่ายๆแบบญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะไปลวกเลยค่ะลวก ต้มน้ำรอจนจะแห้งแล้วนะ สุดยอดเลย ต้มไปก่อน ลวกนะ ประมาณนี้พอเนาะให้ ไปก่อนฮะ โอ้ นี่ แล้วก็โรยจ้ะนี่ง่ายๆเลยนะจ๊ะ สไตล์เราค่ะเนี่ยใส่ไปทั้งฟองเลยจ้ะ นี่ค่ะ อีกเมนูก็คือเมนูยอดฮิตนะคะ ผักชุบแป้งทอดหรือเทมปุระนั่นเองนะคะก็อันนี้ไม่ทำนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะนี่ค่ะก็ ชิมนะ อร่อยมาก รสชาติไม่ขมนะเดี๋ยวที่เหลือไว้ทำตอนเย็นดีกว่า อันนี้เป็นมื้อเช้านะคะ ทำตอนเย็น ให้ลุงกินนะ อร่อยไม่ขมนะรสชาติแบบ จืดๆออกหวานๆหน่อยอ่ะ อร่อยนะคะ ค่ะคลิปนี้พามาลองกินผักป่า ดอกไม้จีนนะคะเดี๋ยวตอนการจะรอดูเป็นดอกนะ เพราะว่าปกติไม่เคยไปสังเกตเลยว่ามันเป็นดอกตอนไหนอะไรเงี้ย นะ ทั้งๆที่มันมีเยอะตรงเนี้ยไม่รู้ว่าทุกปีอาจจะมี แบบหญ้าเยอะหรือยังไงนะเดี๋ยวปีนี้จะสังเกตดูนะคะอันนี้พามากินต้นอ่อนก่อนนะคะ ดอกไม้จีนค่ะหรือภาษาญี่ปุ่นคังโซเนาะชนิดที่2นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รอดู ผักป่าชนิดที่3ต่อไปของปีนี้ว่าการจะมานำเสนอผักอะไรนะคะบ๊ายบาย